วันนี้สยามโมจะมาเปลี่ยนลุคเป็นสาวเกาหลี1วัน มาดูกันว่าจะรอดไหม ชุดไหนจะดูเป็นสาวเกาหลีนะทุกคน อ๋อ นี่ไงเราเอาตัวนี้ละกัน ชุดมันเป็นสาวเกาหลีขนาดนี้แล้ว แต่หน้าเราก็ต้องใสแบบสาวเกาหลีด้วยนะ มาดูตัวช่วยของโมวันนี้กัน ตัวนี้เลย Nami Makeup Pro Cover Blender Cushion ตอนแรกเนื้อเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้แหละค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็น cushion นวัตกรรมใหม่ รวมเม็ดแคปซูลขนาดเล็กของเมคอัพเบสทั้ง 5 สี ก็จะมา warm บนมือตรงนี้ก่อนเลยค่ะ พอ blend แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีเบจแล้วก็จะเนียนเข้ากับผิวเราแบบนี้เลยค่ะ เนื้อจะบางเบาให้ลุคธรรมชาติแต่ก็ยังปกปิดเห็นไหมรอยสิวตรงนี้คือหายไปเลย เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ อันนี้คือข้างที่ทาแล้วกับอันนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ทาคือดูบัตรได้ มาลองดูนะคะว่า finish look เนี่ยจะทำให้สยามโมเป็นสาวเกาหลีได้จริง ๆ หรือเปล่า และนี่ก็คือ finish look ของสยามโมในวันนี้นะคะทุกคน ตั้งใจจะเนรมิตลุคให้ออกมาเป็นสาวเกาหลีที่ดูมีความวินเทจดู glow ฉ่ำใสแบบสาวเกาหลีสุดๆ แถมยังกันเหงื่อกันน้ำแล้วก็ไม่ drop ระหว่างวันด้วยค่ะ จะเหงื่อออกแค่ไหนก็ไม่กลัว ซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยค่ะ แค่ 49 บาทเท่านั้นเอง อย่าลืมไปลองกันนะคะ
นามิ